บัดนี้นั้นเป็นเวลาอันเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็ เรามาเริ่มการแจกเน็ตกันเลยดีกว่าครับ ก็เอาเลยครับ ก็กลับมาพบกับผมนะฮะในรายการ THE Ak Auto gamer นะครับ ก็ เออ ก็อาจจะมีอะไรแปลกๆกับ Launcher นะครับ โอเค มันเหมือนแบบคือผมอัปเดตเครื่องไง อ่า แล้วแบบมัน ไงอะแบบมันเลื่อนเร็วขึ้นอะนะ นะ ใช่ไหม อ่า เลื่อนเร็วขึ้น เออ เออ โอเค แค่นั้นแหละครับ ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ นะครับ อย่างแรกนะครับ นะครับ นะ ให้คุณนะครับ เข้าไปดาวน์โหลด เดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นะครับ ให้คุณเข้าไปดาวน์โหลดนี่ครับ อ่า แล้วเดี๋ยวนะ ให้คุณเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ที่ผมแจกไว้ใต้ล่างคลิปนะ อ่า ใต้ล่างคลิปนะครับ อันนี้คือผมเข้ามาในไลน์คือไม่เกี่ยวนะครับ โอเคนะ อ่า เนี่ย โอเค พอดาวน์โหลดอะไรเสร็จแล้วนะ เออ คือพอสมมุติผมดาวน์โหลดเสร็จแล้ว อ่ะ ผม ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้ว อ่ะ ก็จะได้ไฟล์นี้มา อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะได้ไฟล์ เจ้าตัวนี้มาครับ อ้าว อยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่ครับ อ้าว นี่ครับ นี่ครับ ก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ ให้คุณทำการนะครับ ไปโหลดแอปนี้ก่อนครับ ถ้าใครยังไม่มีครับ เอช ที ที พี ครับ นะครับ ให้คุณไปโหลด เอช ที ที พี มาก่อนนะครับ โอเคครับ ถ้าคุณโหลดเจ้าแอปนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้คุณเข้าไปแอปนี้นะครับ โอเค ครับ อย่างแรกนะครับ ให้คุณเข้าไปในแอปนี้นะ อ่า อย่างที่สองครับ คือคุณไปกดตรงนี้นะ นี่ครับ แล้วก็ กดนำเข้าการตั้งค่าครับ ง่ายมากครับ แล้วก็ไฟล์ของคุณเก็บไว้ที่ไหนครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ ของผมจะเก็บไว้ที่ ดาวน์โหลดนี้ครับ อ่า ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ที่ผมแจกก็คืออันนี้นะครับ อันอื่นนี่คืออันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อ่า ที่ผมแจกคืออันนี้นะครับ นี่ครับ ที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะ โอเคครับ ก็ให้ทำการกดไปครับ ปึ๊บ นะครับ มันก็จะบอกว่า นำเข้าไฟล์สำเร็จนะครับ อ่า ครับ ก็ข้างล่างนี้คือไม่เกี่ยวครับ โอเคครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราทำการกด เริ่มนะครับ ก็ ผมจะอธิบายก่อนนะครับว่า เน็ตนี่นะครับ อ่า มันจะ ต้องมี อ่า ของ ดี แท็ก นะครับ ผมจะอธิบายของ ดี แท็ก ก่อนนะครับ เน็ตของ ดี แท็ก เนี่ยครับ ต้องมี เน็ตที่แบบ อ่า คือโปรเน็ตอะไรก็ได้ครับ เช่นเน็ตเล่นไลน์เล่นเฟซหรือ เน็ตที่แบบมันกากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเช่น เออ อันนี้ของโปรของผมก็คือ เน็ตฟรีนะครับ ของผมคือโปรไอ้นี่ หกสิบสี่ เค ใช่ไหมครับ อ่า ก็คือแบบโปรที่แบบกากที่สุดแล้วครับ คือสมัครศูนย์บาทนะครับของ ดี แท็ก นะครับ อ่ะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติคุณมีโปรแล้วนะครับ ให้กดเริ่มเลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ True นะครับ นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ให้โหลดมาเหมือนกันเลยนะ นะครับ แต่ว่าเงินคุณนะครับ ต้องไม่มีสักบาทนะครับ ของ True นะครับ หรือจะมีเน็ตไว้แล้วนะครับ เน็ตไว้รองรับแล้วนะครับ ถึงจะได้นะครับ ของ True นะครับ โอเคครับ คือของ True นี่คือห้ามมีเงินนะครับ โอเคครับ ก็ให้เราทำการกดเริ่มนะครับ มันก็จะวิ่งอะไรแบบนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ นี่ครับ ก็คือเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ โอเคครับ พอเชื่อมต่อสำเร็จนี้ คุณก็สามารถ เล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ค speed เน็ตให้ดูนะครับ แต่ถ้ามันช้าไปก็ต้องขออภัยนะครับ โอเคครับ ถ้าเช็คไม่ได้ก็ช่างมันนะครับ โอเค อันนี้คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ผมจะมีแอปมาแนะนำอีกแอปหนึ่งครับ รอสักครู่ครับ อันนี้คือ ตอนแรกครับ โอเค ครับ พี ไอ เอ็น จี นี่อาจจะแบบช้าหน่อยนะครับ ที่ผมแจกครับ เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมขอปิด จี พี เอส แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เอาเมื่อกี้ยังสูงอยู่เลย อ่า ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเน็ตก็ดู YouTube ได้ครับ เอช ดี อ่า ยังไม่เสร็จนะ อย่าเพิ่งปิดคลิป อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ ถ้าคุณปิดคลิปนี้คือ คุณก็ได้แค่เน็ตแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันดีกว่านี้นะครับ โอเค นะครับ นี่คือทดสอบในตอนแรกนะครับ โอเค วิธีที่สองครับ ก็คือวิธีต่อไปนะครับ ที่ผมจะทำให้นะครับ ก็ ครับให้คุณพิมพ์นะครับ อันนี้ไม่ต้อง อย่า อย่า อย่าเพิ่งไป อ่า นะครับ โอเค ให้คุณไป โหลดแอปนี้มานะครับ ผมมีคนที่ อ่า มีคนมาแนะนำผมนะครับ ก็เลย อ่า โอเค ดีอะไรอย่างนั้นนะครับ โอเค นะครับ สักครู่นะครับ อ่า คือผมอยู่ในที่ทึบๆอะไรอย่างเงี้ย แบบ อยู่ในบ้านที่แบบ อ่า สัญญาณมันอาจจะอับหน่อยนะครับ ก็เลยต้องช้านิดนึงนะครับ โอเคครับ อ่า แป๊บนึงนะครับ อ่า สักครู่นะครับ ก็ขอเวลาสักครู่นะครับ ถ้ามันช้าให้คุณครับไป ลองทำงี้ครับ ถ้ามันช้านะ ให้หยุดเราเริ่มนะครับ ก็คือตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ โอเคครับ ก็เข้าใจกันด้วยนะครับ โอเค นะครับ อ่า ไปดูใหม่ ครับ อืม นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เสร็จนะครับ โอเคนะครับ ก็ อ่า ก็ตัดคลิปไปหน่อยนะครับ เมื่อกี้คือแบบ เออ ลิงก์มันเสียนะครับ แบบว่าลิงก์เข้าไม่ได้ เออ ผมไปค้นหา โอเค ก็นี่นะครับ เป็น หน้า เอช เอส พี เอ อะไรนี้ครับ ก็พิมพ์ไปตามนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ หรือคุณจะพิมพ์เองก็ได้นะ นะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ พิมพ์ตามนี้นะครับ แล้วก็ให้ไปดาวน์โหลดเจ้าตัวนี้มานะครับ อ่า ให้ดาวน์โหลดก่อนเลยนะครับ อ่า สักครู่นะครับ ถ้ามันช้าก็จะตัดคลิปนะครับ อ่า บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันช้าผมจะตัดคลิปทิ้งนะครับ โอเค อ่า พี เอ็น จี อะไรอะ พี ไอ เอ็น จี มันจะช้านะครับ ก็เลยอย่างนี้ครับ แต่ว่าก็พอโหลดได้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอ ตัดคลิปดีไหม อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนดูก่อนนะ โอเค ผมขอตัดคลิปไปก่อนนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับผม ก็ไม่นานมากนะครับ ก็ เออ ตัดคลิปปั๊บก็เร็วปุ๊บนะครับ โอเคครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ ก็พอคุณโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม อ่า เปิดเลย รออะไรครับ อ่า ปิด ปิด โอเค เข้าไป อ่า เปิด ปุ๊บ อ่า มา นี่อะไรเนี่ย ไม่รู้ครับ ช่างมันนะครับ โอเค นะครับ ตอนแรกให้เราไปตั้งค่านะครับ อือฮึ ตั้งค่าก่อนครับ ตั้งค่าให้อันนี้เป็นอันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้เป็น สามร้อย เอ็ม เอส นี่ครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ นะ โอเคครับ ก็ ทำการกดเริ่มได้นะครับ นะนะครับ มันก็หมุนไปหมุนมาหมุนติ้ว อินสปิน อินไลท์ลาวนะครับ เออ คลิปนี้ขอไม่ตัดต่อแล้วกัน เพื่อเป็นการที่ลงเร็วที่สุดนะ โอเคครับ ไหนดูซิข้อความอะไร บอกไว้ก่อนนะครับ เงินไม่ลดหรอกครับ โอเค นะครับ พอเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วคุณไปลองเช็คอีกทีนึง อ่า ไปลองเช็คใหม่ แป๊บหนึ่งนะครับ น่า สักครู่นะครับ อ่า ถ้ามันช้าผมก็จะตัดนะครับ อ่า นะครับ ก็เร็วกว่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับ โอเค มาดูใหม่ นะอ่าเห็นไหมครับ มันจะเร็วขึ้น อ่าเห็นไหมครับ จากเน็ตที่แบบ อ่าเมื่อกี้ความเร็วเท่าไหร่ล่ะอ่าเดี๋ยวดู ดูดู อ่าเห็นไหมครับ พอใช้แอปนั้นครับ ความเร็วเพิ่มขึ้นมาอีกอ่าถ้าคุณดูจบก็จะได้ดีนะครับ เห็นไหมครับ จากความเร็วเท่าไหร่อ่ะอ่าเห็นไหมครับ ก็จะเร็วขึ้นนั่นนะเห็นไหมโธ่ถ้าใครดูไว้จบก็ เสียใจด้วยนะครับ ก็บอกแล้วนะครับ ให้ดูให้จบนะครับ ให้ดูให้จบก่อนอ่าเห็นไหมความเร็วเพิ่มขึ้นอ่าไหนดูซิ อ่ะความเร็วตอนนั้นแค่ เก้าเมกนะครับ พอไปใช้แอปนี้ปั๊บ อ่ะเพิ่มเป็น สิบเอ็ด เลยเห็นไหม เห็นไหมครับ ก็เร็วขึ้นจริงนะครับ ก็โอเคมันก็ดีจริงนะครับ อ่าดีตามที่คนเขาบอกนะครับ ไอ้ไหนดูซิ อ่า สักครู่นะครับ เดี๋ยว ต้องไปคุยแป๊บหนึ่งนะครับ ก็อ่ามาดูเลย มา มาดูนะ มา อ่าอาจจะพอเล่นได้นะครับ โอเค อ่าก็คือพอดู YouTube อ่าพวกดู YouTube อ่าแต่ถ้าคนเข้าเข้าใช้เยอะเนี่ย เอิ่ม แป๊บหนึ่งครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปดีกว่านะครับ ก็เพราะว่าผมจะไปคุยต่อนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ผมนะครับ ก็ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ต้องขอตัวลาแล้วครับ บ๊ายบาย